สวัสดีนะครับผม อ่าวันนี้มีงานนะครับ เครื่อง ร้อยยี่สิบนะครับอ่าจะอัพเป็นร้อยห้าสิบนะครับ ก็ เครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องเดิมเลยนะครับ คือไม่มีสปริงไม่มีอะไร สักอย่างเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องมาเปลี่ยนลูกปืนโละทั้งเครื่องเลยนะครับ อ่า แล้วก็ ทำวาล์วโตด้วยนะครับอ่าวาล์วโตแล้วก็ ใส่ชุดสปริงตุ้มเบี้ยวนะครับ ของสำนักปีศาจนะครับ อ่า อ่าอันนี้เครื่องนี่จะเป็นอ่า ทีมย่ำนานะครับอ่าย่ำนา โซนแถวอ่า วังจิกอ่าโซนวังจิกนะครับ ก็ มาทำไปหลายคันแล้วนะครับ อ่าคือเจ้าของสั่งไว้ว่าไม่ต้องกึงโม่นะครับ คืออยากจะได้แบบเดิมๆนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ อะไรไม่ดีก็ ดูเปลี่ยนนะครับ อ่าระบบสายพานพัดลมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ อ่าเดี๋ยว รื้อเสร็จเดี๋ยวมาดูนะครับว่าลูกโป่งลูกปืนมันจะแย่ขนาดไหนนะครับ คือเมื่อกี้ผมลองติดดูแล้วนะครับ โอ้โหเสียงดังดังกระท่อเลยนะครับเสียงเฟืองนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้พ่อผมถอดนะครับ ก็ ถอดล้างรอเลยพ่อ อ่า อ่าเดี๋ยวให้มาดูตอนถอดเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้มาดูตอนถอดนะครับ ว่า อะไรมันเสียหายยังไงบ้างนะครับ ก็ตัวนี้มันยังเป็นลูกเดิมอะไรเดิมอยู่นะครับ อ่ะ อ่ะตอนนี้ผมได้เปลี่ยนลูกปืนเข้าไปแล้วนะครับ อ่าเป็นลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับคือลูกปืนเดิมเขา ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็เราก็จะมาประกอบกันนะครับ อ่าสำหรับเครื่อง นี่นะครับ ตัวร้อยยี่นะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับจะมีวาล์วโตนะครับ นี่เป็นวาล์วโต นี่นะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับจะทำวาล์วโตอะไรนะครับก็ ทักมาได้นะครับ ก็ค่าตัวสองพันนะครับวาล์วโตนะครับ อ่า แล้วก็ นี่จะเป็นสปริงครับสำนักปีศาจนะครับ ใครที่ใส่ไม่ถูกนะครับดูนะครับ นี่ของผมใส่แบบนี้นะครับ ไม่มีการใส่ผิดนะครับจะกลับไว้ทางไหนก็ได้นะครับ อ่า อ่ะแล้วก็ ตุ้มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตุ้ม ไหลเบาให้พร้อมนะครับ ก็ สนใจก็ทักหลังไมค์ได้นะครับ แล้วก็ เบี้ยวนะครับ เบี้ยวก็ก็ทำขายแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว ก็จะมาประกอบกันนะครับ ก็ตัวนี้ยัดปอกเข้าไปแล้วนะครับ อ่า ชุดปอกก็มีขายนะครับ ก็ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ อ่า ค่าตัวสามพันสองนะครับ อ่า ปอกนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็จะเดี๋ยวจะประกอบนะครับ เดี๋ยว จะถ่ายดูอีกทีนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะบอกจะมาบอกอ่าเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า การใส่ก้าน การใส่แหวนนะครับ ก็ สำหรับก้านนะครับ อ่า ลูกสูบ อ่า ลูกศรนี่ขึ้นบนนะครับ ตอนใส่นะครับ อ่า ต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆไปเจอบางรุ่นนะครับ เครื่องบางรุ่นนะครับ นี่นะครับ เห็นรูน้ำมันเออน้ำมันตรงนี้ไหมครับ อ่า บางบางของยันม่านี่มันจะมีสองข้างนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็ ถามว่าใส่กลับได้ไหม ก็ผมว่าก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่า มันก็เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ แต่คือส่วนใหญ่นะครับ จะเน้นนะครับ รูน้ำมันเอาไว้บนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ตอนใส่นะครับ อย่างลูกสูบ อย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้ขึ้นบนนะครับ แล้วก็น้ำมัน ก็ต้องรูน้ำมันก็ต้องอยู่บนอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าบาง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 คันบางรุ่นนะครับ มันจะมันมันจะมีฝั่งเดียวนะครับ อ่าเนี่ยรูน้ำมันอย่างนี้นะครับ ก็ ให้ใส่ไว้บนแบบนี้นะครับ นี่ เพราะว่าตอนเวลาลูกสูบมันทำงานนะครับเนี่ยมันจะลักษณะนี้นะครับ น้ำมันมันจะวักแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในรูนะครับ มันจะเลี้ยง เลี้ยงอ่าสลักลูกสูบนะครับ อ่า แล้วก็ แหวนนะครับ การใส่แหวนนะครับ ของยันมานะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ มันจะมีสี่ตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาไล่เลี้ยงให้ดูนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ก็ จะเราจะดูยังไงนะครับว่าแหวนตัวไหนอยู่ตัวไหนนะครับ อ่าแล้ว สังเกตง่ายๆนะครับ อ่าสำหรับตัวบนนี่นะครับ มันจะเขียนว่า อาร์ บี นะครับเอ่อ พี เอ นะครับนี่ พี เอ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ากล้องมัน ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ อ่า ตัวที่สอง ก็จะเขียนว่า อาร์ บี สอง นะครับอ่ามันจะมีเลขบอกนะครับสำหรับสำหรับยันม่านะครับ อาร์ บี สอง ในตัวที่สองนะครับ ตัวที่สาม จะเขียนว่า อาร์ สาม นะครับ อ่า แล้วก็ตัวที่สี่ก็ ปกตินะครับอ่า อาร์ บี นะครับ ก็วิธีการใส่นะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่า จะมีตัวหนังสือที่เขียนมานะครับ ให้หงายขึ้นบนอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างลูกสูบเราตั้งนะครับ อ่าเนี่ยอย่างลูกสูบเราตั้งแบบนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ตัวในเข้าไปก่อนนะครับ นี่คือแหวนตัวที่สี่นะครับนี่นะครับ อาร์ บี อ่ะใส่แบบนี้นะครับ คือ ตัวหนังสือเนี่ยต้องขึ้นบนทุกตัวนะครับอ่าอย่าไปใส่กลับนะครับ ก็สังเกตนะครับตัวที่สามสังเกตง่ายๆนะครับมันจะไม่เหมือนเขานะครับ อ่ามันจะมีรอยปาดมานะครับนี่ครับมันจะมีร่อง เห็นไหมเนี่ย อ่ามันจะมีร่องนะครับนี่นี่นี่ อ่ามันจะมีรอยรอยรอยกลึงเข้ามาหน่อยนึงนะครับ อันนี้ให้ความลงแบบนี้นะครับรอยกลึงนะครับ ก็คือตัวหนังสือมันจะอยู่บนนะครับ อ่าตัวหนังสืออยู่บนก็เป็นตัวที่สามอ่า ตัวที่สองนะครับตัวที่สองจะเป็นแหวนทั่วไปปกตินะครับ จะไม่มีรอยปาดไม่มีอะไรนะครับ อ่าแต่ แต่ถ้าเป็น อ่าพวกแหวนเทียมอะไรเทียมนะครับแนะนำให้ปาดมาตัวที่สามนะครับ อ่ามันจะช่วยเรื่อง กวาดน้ำมันนะครับมันจะเก็บน้ำมันได้ดีกว่านะครับมันจะไม่ค่อยดันขึ้นหัวสูบนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวบนนะครับอ่า สีจะไม่เหมือนเขานะครับนี่ ข้างๆมันจะเป็นสีสี เทาๆแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวหนังสือขึ้นบนแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดในกรณีเราเราใช้งานไปแล้วนะครับแล้วก็ มาลื้อ อ่า ลื้อลื้อลื้อออกมาอีกทีนึงอย่างเงี้ยอย่างตัวหนังสือมันลบไปหมดแล้วนะครับอย่างนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ยไอ้สามสองตัวนี่มันจะคล้ายๆกันนะครับตัวหนึ่งกับตัวสองนะครับ เวลาใช้งานจริงๆแล้วมันจะ มันจะมันจะขาวเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราก็มาเช็คโดยการนะครับ นี่ครับ อ่าปากแหวนดูนะครับ อ่าถ้าตัวไหนแข็งกว่าแสดงว่าเป็นแหวนตัวที่หนึ่งนะครับ นี่ ตัวที่สองมันจะอ่อนกว่านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาจะให้มาดูไอตอนใส่ การจัดเรียงปากแหวนนะครับว่า จะเรียงยังไงนะครับ อ่าบางคน มือใหม่นะครับไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา บอกในคลิปนี้เลยนะครับ อ่ะ นี่ขออนุญาตใส่แหวนแป๊บนึงนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับมาดูการอ่าจัดปากแหวนนะครับว่า เขาทำกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่า ทำแบบไหนนะครับ คือ เรามันจะมีน็อตอยู่สี่หลักนะครับนี่ เราหมุนไปเลยนะครับ อ่าปากแหวนตัวที่หนึ่งหมุนไปนี้ตัวที่สองหมุนมานี่นะครับต้องหมุนตรงข้ามอย่างนี้นะครับ อ่า ตัวที่สาม ตัวที่สี่ อ่าแบบนี้นะครับ วิธีง่ายๆนะครับอ่าแต่บางคนไม่รู้จะหมุนไปยังไงนะครับ คือให้หมุนตามหลักน็อตนะครับ อ่ามันจะเป็นอ่า มันจะง่ายนะครับ อ่าที่ผมทำอยู่ผมก็จะหมุนประมาณนี้นะครับแล้วแต่บางคนนะครับ ก็ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับตอนใส่ก้านเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูไอ้ตรงนี้นะครับมันจะมีเงี้ยงอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าเราให้ใส่ไปอยู่ด้านเดียวกันนะครับ ให้อยู่ฝั่งเดียวกันอย่างนี้นะครับอย่าไปกลับอย่างนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับนี่ อ่าแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป พยายามขันตรงข้ามนะครับขันแบบ อย่าเพิ่งแน่นตัวเดียวนะครับค่อยๆไล่เข้าไปนะครับสองข้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจะบอกอีกนิดนึงนะครับ ไอ้เรื่องน็อตหลักตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่มันหมุนได้เห็นไหมครับ ต้องอัดให้แน่นนะครับยันมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรูดนะครับมันจะทำให้เกลียวในไม่เสียนะครับเพราะว่าผมเคยรูดมาหลายตัวแล้วนะครับ ต้องอัดให้แน่นก่อนนะครับ อ่ะ ถ้าใครสนใจนะครับชุดไล่ข้างนะครับ ติดต่อเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ ของผมต้องใช้โอนอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำบริการเก็บปลายทางไว้นะครับ เดี๋ยวให้มาชมตอนเครื่องติดทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ติดเครื่องแล้วนะครับ คือแท่นมันหลวมนะครับมันจะดังดังหน่อยนะครับแต่เสียงเฟืองเงียบนะครับ อ่าปิดจากวันแรกที่มานะครับ ก็ ฟังโดยรวมแล้วก็โอเคอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ ก็ถือว่าเร่งติดมือดีนะครับ อ่า อ่าก็ไม่เชิงเขกมากนะครับ อ่าปั๊มน้ำมันเครื่องอะไรขึ้นดีนะครับ ก็เดี๋ยว ก็จะส่งงานแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรแล้วครับเนี่ย ถือว่าเร่งก็ผ่าน นี่ มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ จะได้โทรบอกเจ้าของครับส่งงานคือตอนนี้ไม่กึ่งโม่นะครับ ก็ถือว่าฟังเสียงรอบโดยรวมแล้วก็ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปลองลงพื้นดูอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับในการ ทำเครื่องซ่อมเครื่องแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่าฝากกดติดตามช่อง สมคิด นาดอนในเพจ Facebook ด้วยนะครับ อ่า สวัสดีครับ